ผมวันนี้ ครับผมวันนี้จัดตัวไหนครับ
อ๋อเชอร์แมนรุ่น
อ๋อ
SB 603
ครับผมเป็นลำโพงของเชอร์แมนนะครับผม อันนี้ก็เป็น FC นะครับ คือมาจัด
ตัวนี้กับไอว่า
อ๋อก็เป็นลำโพงของเชอร์แมนนะครับ เป็นลำโพงคู่ใช่ไหมครับ
ลำโพงคู่ครับ
อ๋อครับผมลำโพง
ดอก 15 นิ้ว
อ๋อครับดอก15 นิ้วนะครับ ก็ชอบร้านอีมาร์ทตรงไหนครับตรงนี้
เจ๊ก็ใจดี ต่อง่ายต่อง่าย
ต่อง่าย
ต่ออะไรเจ๊ก็ให้
โอเคครับโอเคครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ เรียกว่าต่ออะไรก็ให้แล้วกันนะครับเจ๊
One, two, three, four.
อันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับ ลูกค้าเยอะมากวันนี้เจ๊วุ่นวาย
สอนพี่สอนพี่สอน
ก่อนปีใหม่บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
จับมันด้วยนะของที่ใครบ้าง
5 ทดสอบเช็ค1 2 3 4
คือต้องมาที่ร้านนะครับ จะได้ส่วนลดนะครับผม
2 3 5 2 3 4ทดสอบเช็ค one two สวัสดีครับ ฮัลโหล พอ2 3
2 หน้า90 4,000
ครับผมอยู่ที่อีมาร์ทนะครับผมวันนี้ก็มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ หลังจากที่จัดรุ่นใหญ่ไปนะครับ วันนี้จะมาอีก เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดจากเจ้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผมวันนี้รุ่นไหนเจ้วันนี้รุ่นไหนเอ่ย
วันนี้เราจะมี ตู้ไม้
ตู้ไม้นะครับ
15 นิ้ว เพราะบางคนบอกว่า 18 นิ้วมันใหญ่ไป
<laughs>
แหมมันใหญ่จริงๆเขายกกันไม่ไหวนะคะเราเลยจัดสรรหาตัวนี้นะคะ
อันนี้ก็ ครับผม
สตัม
โอ้โห
15 นิ้ว
15 นิ้วนะครับรูปทรงสวยนะเนี่ย
ตู้ไม้ ดีๆ คุณพี่ดูงานค่ะ
งานเนียนมากเลยนะครับ
งานเนียนมากเลยนะคะงานเนี่ยพ่นสีสวยงาม
ครับผม
นะคะล้อเหมือนเดิม
ก็คือ
ลื่นๆดีๆ
ลื่นหมุนได้รอบตัวเลยนะ
อันนี้แบบล้อดีๆเลยเราจะพยายามสรรหาของที่ดีและราคาจับต้องได้ให้ลูกค้านะคะ
ครับ
วันนี้อาจจะเริ่มไม่มีเสียงนะคะเพราะว่าวุ่นมากนะคะ
แม่ค้ายิ่งใกล้ปีใหม่ยิ่งเสียงจะไม่มีนะ
โอ้โห เหนื่อยมากค่ะแต่เราขีดเส้นใต้ว่าเราเน้นของดีนะคะ
อ๋อครับคือร้าน
เอาแบบที่ตรงเนี้ยเบสลงสุดๆเบสลงลึก
ครับผม
เบสลงดี อุปกรณ์แถม แบบ
อลังการนะ
ดีๆไมค์ดีๆ
ครับ
นะคะไมค์ดีๆรีโมททุกอย่าง มีหมด
ก็คือมีของแถมในนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวดึงลากนะครับตัวนี้ข้างล่างนะครับ
ใช่ดึงลากขึ้นมา
อ๋อครับผมครับ
ลากจูงเราลากเหมือนกระเป๋าเดินทางเห็นไหม
อ๋อ
ซิกแซกไปไหนมาไหนได้ไม่
โอ้โหได้เลย
มันไม่ได้ยากเลยถ้าเกิดวัสดุดียังไงมันก็ดีนะคะ
เออ มันก็ลื่นนะมันก็ลื่นดีแบบมัน
มันลื่นมากและเหมือนเดิมที่เก็บไมค์สามารถเก็บตรงนี้ เดี๋ยวนี้มันจะมีที่เก็บ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีที่ใส่อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้นะคะ
ครับผม
เกี่ยวเลยนะจะมีที่เกี่ยว
อ๋อก็คือมีที่เกี่ยวตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่
ที่เกี่ยว แล้วก็เกี่ยวตรงนี้เลย
ด้านหลังนะครับผม
ใช่ค่ะ นะคะ ตัวนี้สรรพคุณก็เหมือนกับตัวอื่นเหมือนกันแต่ตัวนี้เราเน้นที่เบสนุ่มเบสลงลึก
ครับผม
เสียงดีๆเสียงแน่นๆและที่สำคัญนะตอนนี้รุ่นนี้ที่มันดีกว่าตัวอื่นขึ้นมาตรงที่ว่ามันสามารถเสียบกีตาร์ได้2ตัว
อืม ครับ เสียง อ๋อ
volume แยกเลยเป็นกีตาร์ได้2ตัวไมค์ลอยแถม2ไมค์สายแถมอีก2 ไม่แถมไมค์สายแต่มีช่องเสียบไมค์สายหรือไมค์ลอยได้อีก 2 ช่อง
ครับผม อ๋อคือเรามีใบลอยให้แล้วแต่เรามีที่เสียบเพิ่ม
ใช่ใช่
โอเคครับ
จากเดิมเนี่ยปกติมันจะมีไมค์ช่องไมค์ 2แล้วก็ช่องกีตาร์1 แต่ตัวนี้เป็นช่องกีตาร์2
อืม ครับผม
line in line out
อ๋อครับ
มีทั้ง line in ทั้ง line out
ครับผม
ระบบไฟแบต ในตัวไฟบ้านไฟรถยนต์เหมือนระบบอื่นๆทั่วๆไป
ครับ
ตัดเสียงได้ตัดเสียงเวลาเพลงขึ้น เราพูดไมค์ปุ๊บเสียงวูบลงอย่างเงี้ยเป็นโหมดอีเวนต์
อืม ครับผม
หรือแม้แต่โหมดเสียงกลางเปิดเพลงอยู่ดีๆกดมันลงไปให้เสียงกลางหายไปเหลือแต่ดนตรี
อืมเสียง
ตัวนี้มีหมด
มีครบนะครับตัวนี้นะครับ
มีครบ นะคะ เหมือนเดิม volume ไมค์แหลมไอ้ไม่ใช่ขอโทษค่ะ volume เสียงแหลมเสียงเบสเสียง volume ไมค์ แหลมไมค์เบสไมค์ delay ไมค์ echo ไมค์และกีตาร์กีตาร์คือช่องนี้
ครับผม
ไมค์ทั้งหลายคือช่องนี้กับไมค์ลอย
อืม
ระบบตัวนี้ TWS
<laughs>
เมื่อไหร่จูน2ตัวเข้าหากันจะเป็นสเตอริโอแท้
ครับผม อ๋อก็คือ
เสียงสองข้าง
เสียงจะวิ่งเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนกันมันจะวิ่งอย่างเสียงเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ เออ
บินมาข้างซ้ายนะคะเอาเริ่มย่อไปข้างขวา
อ๋อ
แล้วจะหมุนเหมือนระบบโรงหนัง
เหมือนเป็นระบบในโรงหนังเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือข้อดีนะครับผม
ข้อดีและวัสดุดีทุกอย่างพี่ต้องบอกวัสดุดีมากงานสวย
งานสวยมากเลยนะแล้วสีเสืออะไรแบบเนียนมากนะครับ
มากๆงานสวยมาก งานเรียนเสียงดีเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเพลงกันนะคะ
ลองฟังเสียงกันนะครับผม ผมขอตั้งไกลนิดนึงครับขออภัยถ้าเสียงแบบ ในการบันทึกเสียงอาจจะโอเคไม่โอเคนะครับต้องขออภัยนิดนึง เดี๋ยวฟังเสียงนะครับผม
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นนวลก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
ทดสอบ เช็คเช็คโลโลเช็ค 1 2
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเดชพันล้านที่ก็
นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะได้ไมค์ดีๆเนี่ยไมค์ห่างอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
สัญญาณไมค์มันดูดจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่เหนื่อยในการร้องคาราโอเกะหรืออีเวนต์ต่างๆ
ครับ
หรืออะไรก็ตามที่ใช้ไมค์
อ๋อ
นะคะแล้วเสียงมันดีจริงๆนะคะเราสามารถปรับแหลมไมค์เบสไมค์ echo ไมค์ delay ไมค์ repeat ไมค์ได้ทุกอย่างนะคะ เช็คเช็คเนี่ยเช็คเช็คเช็ค1 2 3 4ทดสอบ นะคะวันนี้เสียงกังวานมาก
เสียงจะออกกว้างมาก
เสียงกังวานเสียงดีๆเลย
ครับผม
เราเน้นที่เสียงดีวัสดุไมค์เหมือนกัน เป็นอลูมิเนียม
ครับผม
นะคะ
อืม
ปรับระดับได้เหมือนเดิมเหมือนกันปรับระดับเสียงไมค์เพิ่ม
อ๋อ
กันนะคะ นะคะ เนี่ยปรับระดับไมค์ได้
ก็เรียกว่าไมค์แบบดีเลยนะครับเจ๊
ใช่ไมค์แบบดีๆเลยนะคะปรับได้หมด
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ ทดสอบทดสอบนะคะเราจะไม่มีวันเหนื่อยนะคะตัวนี้พูดทั้งวันก็ได้นะคะตัวนี้นะคะ
ครับผม เรื่องราคายังไงเจ๊ตัวนี้
เบสลงนุ่มๆเพราะๆนะคะ ตัวนี้ 8,900 บาท นะคะ 8,900 บาทถ้าเกิดมาบอกว่ามาจากรายการพี่พจน์คนยโส หนูให้ 8,500 บาท
ครับผม
นะคะเพราะตัวนี้อาจจะแพงนิดนึง
อืม
แต่ด้วยคุณภ พและวัสดุของเขา มันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไป
ครับผม
มันเป็นตู้ไม้อัดนะคะที่ตัวเนี้ย คือมันคุ้มถ้าเกิดเราซื้อดีๆสักตัวหนึ่งอ่ะมันจะมีคำว่าจบเราจะขีดเส้นใต้คำว่าจบ
ก็เรียก ก็เรียกว่าใช้งานได้คุ้มเลยกว่านะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบถูกๆตัวใหญ่ๆกระป๋องกระแป๋งเราก็บอกเฮ้ย ต้องซื้อใหม่อีกแล้วมันกลายเป็นขยะเต็มบ้านนะคะคุณพี่หานะคะ
<laughs> ครับผม
เราเลยสโลแกนว่าเราเน้นของดีไว้ก่อน
เออเดี๋ยวดูความสูงความกว้างได้ไหมเจ๊
ความกว้างได้ค่ะหนูจะวัดให้นะคะ
เอาไปไว้ไหนอีก
เอาหนูไปไว้ไหนแล้วอ่ะ
<laughs> ความสูงความกว้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มาค่ะ
คือเราต้องวัดก่อนทุกครั้งนะครับ
วัดให้ลูกค้านะคะ มีรีโมทนะคะ
อ๋อมีรีโมท
ทุกตัวส่วนใหญ่เราของทางร้านจะมีรีโมทเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
แต่บางครั้งแม่ค้าก็ลืมเพราะว่าสด
<laughs>
ไม่มีสคริปต์นะคะทุกอย่างสดหมดเลยนะคะคลิปสดสดร้อนๆนะคะ
อัน นี้คือเป็น ไม่มีสคริปต์นะครับพูดสดๆเลย
ไม่มีสคริปต์ทั้งสิ้นค่ะ กว้างนะคะ
<laughs> และ
กว้าง44เซนนะคะ
ครับผม
ทดสอบ 1 2 3 4 5
กว้าง 44 เซน ลึก
6
44ค่ะ
ครับผมอันนี้คือลึกนะครับ
ลึก 44นะคะ สูง30เอ๊ะไม่ใช่77
ครับผมอันนี้คือความสูงนะครับ
ความสูง77
ก็ถือว่าขนาดกระทัดรัดนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับ
เอ๊ะแต่น้ำหนักนี่หนูไม่มั่นใจ
แต่ ครับผม
น้ำหนักนี่30กว่ากิโลค่ะ
<laughs> เรียกว่ายก คือ
30กิโล30 กว่า
อ๋อ ครับผม
ลืมว่าน้ำหนักกี่กิโลนะคะแต่30กว่าแต่หนูยกไหวนะ
โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าคุณภาพเสียงคุ้มราคาแล้วกันนะครับตัวนี้
ค่ะ ดีมากๆแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยมันใหญ่ไปอะ
อืม <laughs> เออ
เรามีน้องเล็กเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง
โอเคครับ
เรามีน้องเล็กของเขาเดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนจบรายการอีกสักหน่อยนะคะ
ครับครับผมโอเคครับ เดี๋ยวฟัง
ไม่มีนะถ้าเราดีถ้าจะเสียวบนครา เฮียอีมันกอดถึงยอมให้กอดแต่ต้องเสียเงินเมื่อ หมดกระเป๋ารักเราถูกตังอาเป่าจนตาตั้งจะหมดกำลังภายใน เฮียอีมันปอดโอ้โห เฮียอีมันปอด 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 สามชาติต่อเนื่องครับยกนี้ เยอะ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 ไป ชาเธอคนยากขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าทำไม คน